Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมอ่าก็ดำเนินมาเรื่อยๆเลยนะก็สำหรับการตีแพ็คของผมนะครับ <laughs> เรียกว่าตีไปก็ฟาร์มกันไปนะครับการการฟาร์มก็คือการตีแพ็คนั่นแหละ <laughs> อ่าเราก็มีสิทธิ์ได้ของต่างๆมากมายนะอ่ะอย่าลืมเข้าไปรับของกันนะครับผมเข้าไปรับมาแล้วนะก็จากคลิปก่อนนั่นแหละอ่าแล้วก็อ่าตรงนี้นะครับผมก็ได้มีอ่าตัวใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับอ่าก็มีเวลาอยู่หกชั่วโมงหกวันก็หกชั่วโมงนะครับอ่า Looking for Archelon นะครับผมก็เป็นเต่าอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าอาจจะมีในปัจจุบันก็ได้ป่ะเต่ามะเฟือง <laughs> เออหน้ามันเหมือนเต่าตะหนุในปัจจุบันเลยนะครับมันอาจจะชื่ออาชิรอนก็ได้ป่ะอ่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูจากหน้ามันแล้ว <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะสำหรับใครที่มีอะไรครบพร้อมนะสัตว์น้ำนะเลเวลสิบ สิบ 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 สิบนะครับก็ แลกได้เลยนะครับผมแน่ ก็เป็นอะไรที่ดีแล้วก็สุดเลยนะของเกมนี้นะในตอนนี้นะครับก็ตั้งแต่มีเรือเทรดใหม่มานี่ผมนี่รู้สึกวุ่นวายจะจัดเลยนะเพราะว่าผมจะไม่ขายไดโนเสาร์มั่วซั่วอีกต่อไปแล้วนะเพราะว่าการที่เราขายไดโนเสาร์มั่วตัวเราจะไม่มีแลกไง <laughs> แล้วซื้อออกมาใหม่นี่แม่งแพงกว่าขายเยอะนะครับอ่าแล้วก็หายากด้วยนะครับการ์ดอ่ะมา มีแพ็คที่เหลืออยู่นะครับ ก็ลีกก็ใกล้แล้วนะครับเหลืออีกสองวันก็หกชั่วโมงนะเราก็จะตีต่อสู้แย่งอ่าฟางกันนะครับอ่า มันชื่ออ่า ยูคาโดซอเอ้ยไม่ใช่ยูคาโดคอซอรัสดิยูคาโดไซรอสนะครับผมอ่าก็เป็นฟางอีกตัวหนึ่งที่เขาโคตรจะสวยเลยนะครับเหมือนกิ่งไม้เลยทีเดียวนะอ่าก็จะแข่งกันในวันศุกร์นี้นะครับแต่ผมยังไม่มั่นใจนะว่าเราจะใช้ไดโนเสาร์ตีแย่งชิงกันหรือเปล่านะครับว่าไม่มั่นใจเลยจริงๆพูดเลย <laughs> ก็ยังไม่มีข่าวอะไรออกมานะอ่ะผมก็เหลือแพ็คนี้นะครับที่เราจะพลาดกันไม่ได้นะผมว่าทุกคนก็ไม่อยากใคร ไม่อยากจะพลาดแพ็คนี้อย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คือแพ็คเงินเขียวนะเพราะว่าเงินเขียวนั้นเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับทุกอย่างเลยในเกมนี้นะครับอ่าตัวผมก็ตอนนี้ก็มี ห้าหมื่นสี่พัน แล้วนะครับ <laughs> เออก็มีน้อง เอฟ ซี ถามว่าพี่จะเก็บแบงค์ไปถึงไหนนะครับผมกะเอาสักแสนนึงอะไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> เอาอีกสักครึ่งหนึ่งนะครับจริงไม่ใช่หรอกอะโถเอ้ยผมคิดว่าทุกคนก็สามารถเก็บได้เหมือนผมนะแต่ว่าใช้บ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช้นะครับแต่ว่าพี่ใช้ที่จำเป็นนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ใช้นะครับแล้วก็เลือกตัวที่จะปั้นนะครับไม่ได้แบบว่าปั้นมันแม่งทุกตัว <laughs> ปั้นผมกะปั้นทุกตัวเพราะว่าผมเล่นเกมนี้ผมไม่ได้มาเล่นให้มันเก่งที่สุดนะแต่ผมมาเล่นให้ได้เลเวลสี่สิบทุกตัวต้อง level max ทุกตัวแล้วจะเก็บให้ครบเลยนะครับผมเนี่ยความตั้งใจเอาไว้ที่ผมช้าก็เพราะว่าบางทีผมไฮบริดไปแล้วใช่ป่ะ ไอตัวที่ผมไฮบริดมันก็ไม่อยู่แล้วไง เมื่อมันไม่อยู่เลเวลมันไม่ max ใช่ไหมผมเลยต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ไงแล้วเวลาเราไฮบริดไปปุ๊บเราจะเสียไปสองตัวใช่ไหมอ่าเราก็จะได้ตัวไฮบริดมาหนึ่งตัวใช่ไหมผมต้องกลับไปสร้างไอ้สองตัวนั้นใหม่ไงให้มันเลเวลสี่สิบไง <laughs> เป็นคนโรคจิตชนิดหนึ่งอ่ะกูกูจะตั้งใจมาเก็บให้ครบนี่หว่า <laughs> อ่ะมามาดวลกันดีกว่านะครับสำหรับแพ็คแบงค์เขียวนะครับผม Fight for Fun มามาลุยกันฮะ หกพันสาม <laughs> พลังโจมตีพันเก้าบ้าที่สุดเลยนะครับทีเล็กกระดองเต่านะโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่มึงแกล้งกูใช่ไหมเจียม ตายแล้วดูพลังเลือดเรามีแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้โหขนาดตัวเก่งสุดแล้วนะ เออไม่ยากไม่ยากผมว่าไม่ยากอ่าผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันต้องมีเลือดนะครับเดี๋ยวมันไม่เปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็อุ้ยสามยกเองต้องมีนุกนุกที่แข็งแกร่งเลยนะอ่า เอาไว้ปราบน้ำตัวนั้นไง ต้องเปลี่ยนน้ำมาอย่างแน่นอน มันจะต้องไม่เกิดอะไรขึ้นเอาตัว <laughs> ไม่มั่นใจเลยจริงๆถ้ามันไม่เปลี่ยนนะเราก็ต้องเอานุกที่แข็งแกร่งนะเพราะว่าไว้ลบทีเล็กกระดองเต่านะครับแล้วก็ ต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งว่ะที่แม่งต้องโคตร damage เลยนะต้อง หกพันสามร้อย เลยนะ เออถ้าไม่มี damage ไม่ได้เลยนะครับเรียกว่าตายลอยน้ำเลยทีเดียวอืมเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมันต้องเปลี่ยนตัวที่สองใช่ไหมเราได้ล้มตัวแรกใช่ไหม รับ damage ได้ทีนึงก็ยังโอเคนะอ่ะเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะเพราะว่าเห็น damage เยอะดีนะไปลุยกันดีกว่านะครับ มา มีทั้งเลือดมีทั้ง damage บ้าที่สุดเลยทีเดียว <laughs> เออนี่ถ้าเรารับมันป้างเดียวเราก็แทบตายแล้วนะครับมาดูซิว่ามันจะเปลี่ยนตัวไหมถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวเราก็แอบเศร้าในใจเหมือนกันนะไม่เปลี่ยนว่าโอเค ไอ้เดี๋ยวฉันจะล้มแกอยู่นี่แหละมา เฮ้ยผมลืมไปเลยอ่ะเฮ้ยไม่ได้ว่ะเพราะมันโอนะ <laughs> ผมกลายว่าจะเก็บ stack ไว้หนึ่งนะครับแต่ว่าสงสัยคงยากคงยากเฮ้ยตายแล้วมันไม่ให้เราเก็บ stack แล้วนะครับ อากาศอ้าวโอ้โหเอ้ยป้องกันสองก็ไม่บอกอืนี่มันร่างสุดท้ายแล้วนะครับแต่เลเวลยังไม่ max นะโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยทีเดียว มีหนุ่มๆตุ่มๆน้ำหนามหนุ่มๆมาเลย <laughs> มีตุ่มๆน้ำหนามด้วยนะครับอ่าจริงๆผมป้องกันห้าก็ได้นะครับแต่ผมไม่ป้องกันห้านะครับมา <laughs> บอกวัดใจกันเลยดีกว่าโอ้เงินมีหกว่ะชิบหายแล้วเราแพ้แน่ๆเลย โจมตีหกเราโอ้ยโอ้โหมีป้องกันสี่ก็ดีอ่ะเออตายไปนะครับ มาฉันจะล้มพวกแกให้หมดด้วยนกน้อยของฉัน <laughs> ยังไงฉันก็ยังมีอ่าแปดร้อยอยู่ดีถึงแม้ว่าตัวนั้นจะเปลี่ยนไปนะอุ้ยผมต้องโจมตียันห้าเลยนะ ตายแล้วอ่าสี่ร้อย อ่าแปด โอ้โหเล่นยากมากเลย สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหกนะครับมันล้มผมได้แน่บวกห้า อาร์ จี นะครับป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับแล้วก็เหลือไว้สองนะครับมา <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันว่าฉันจะอยู่รอดแม่นี่นะเฮ้ยจริงผมเก็บ stack ไว้หมดเลยก็ได้นะใช้ตัวน้ำล้มให้หมดเลยนะอุ้ยแต่ตัวนี้ สามพันสองร้อย เลยนะมันยากมันยาก มันน่าจะมีโอกาสที่เป็นไปได้ยากโอเค ชิบหายเราตายแน่นอนนะครับเฮ้ย รอดซะงั้นนะโอเค ถ้ารอดอย่างนี้ ปิดบัญชีได้เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่ฝากไม่ถอนแล้วนะครับผมจะปิดบัญชีทันทีนะเราจะชนะได้ด้วยวิธีนี้นะมาเลย แกต้องโจมตีชั้นหกอยู่แล้วนะโอเค เข้าตามแผนเรานะครับแต่ดูว่าเราจะสามารถรับ damage ของตัวหลังได้มากน้อยเพียงใดนะครับเอามาโจมตีหนึ่งโจมตีสองเนี่ยผมคิดว่าโจมตีสองก็พอนะครับนั่นเนี่ยผมก็เลยต้องใช้แผนนี้นะครับแปดร้อยผมรับ damage ได้แค่ทีเดียวนะครับหนึ่งสองสามนะมา <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ มา เฮ้ยตะกี้ผมไม่ได้ดูเลยอะว่าถ้าโจมตีสามมันจะได้เท่าไหร่ครับแต่ว่าโจมตีสามนี่สามพันสองแน่นอนนะครับ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ยังไงฉันก็เป็นฝ่ายชนะมันต้องประมาณสักสามพันหกนะครับอุ้ย มันไม่ป้องกันป้องกันแค่สองชนะแน่นอนนะครับเอ้ย <laughs> เจ็ดพันแปดวู้ฮู้ชนะแล้วเฟ้ย โอ้โคตรยาก โอ้โหเป็นแบงค์เขียวที่แบบว่าบีบจิตใจกูแล้วกัน <laughs> แจกเท่าไหร่วะเนี่ยสามสิบเองโอ้ย <laughs> หมดนี่ได้ร้อยยี่นะโอ้โห บ้าบอบ้าบอคอแตกจะจัดอ่าเราต้องเอาเนื้อสักตัวหนึ่งนะ เอาเนื้อแล้วก็เอาพืชไง <laughs> มันจะได้ไม่เปลี่ยนไงมันจะได้ไม่เปลี่ยนไงเฮ้ยเราจะมีเนื้อที่ทรหดอดทนรับ damage ได้ไหม อืมไม่มีเลยว่ะ เนื้อที่พอจะมีเลือดหน่อยอ่าตัวนี้นะครับอย่างน้อยๆก็ได้สองทีนะครับได้สองทีป่าวะได้สองทีดิสองทีอ่าเรารับทีละทีนะครับแล้วก็เออเราจะต้องมีพืชพืชพืช พืชที่แม่งต้องแข็งแกร่งเลยทีเดียวเอา damage เน้นๆเลย <laughs> อย่างอื่นไม่คิดเลยนะเพราะว่าต้องเหลือ stack ไว้ตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายนี่เราต้องต้อง fierce เลยนะต้อง fierce จะจัดเลยนะนี่ แปดร้อยก็พอไหวแล้วห้าพันกับสี่พันสอง <laughs> มันจะไหวจริงเหรอวะเอ้ยไหวจริงดิเราต้องเพิ่มขึ้นอีกดิอ่ามาเอาสูตรนี้ไปก่อนนะครับถ้าใช้ไม่ได้เดี๋ยวก็มาเลือกใหม่กันแล้วกันไปเลย <laughs> มาเลยแอบกลัวมันอยู่ในใจเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมันจะโจมตีไม่โจมตีก็ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับชิบหายแน่ถ้ามันไม่โจมตีนี่ผมเก็บ stack ไม่ได้นะครับ เอ้ยโจมตีเจ้าจำสุดๆซีโคดอนโตนาทัศน์นะครับ แข็งแกร่งไปแล้วอ่าป้องกันสองดิ <laughs> โอ้ยอึ้งอ่ะตะลึงอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้แต่ละตัวมา อดทนไว้ก่อนปานแช่งอ๋อมันไม่ให้เราเก็บ stack อีกแล้วอ่ะโอ้โหตายแล้วแต่ผมได้เจ็ดแล้วพอแล้วนะครับเอ้ยป้องกันสองก็ไม่บอก <laughs> โอ้ยอุ้ยแต่มันมีสี่เลยนะโอเคแต่ช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ตายเราไม่ตายตายสิสภาพนี้จะไม่ตายไปได้ไงเอ้ยโดนนกน้อยตบกระเด็นนะคิดดูจะกระเด็นดังปึกอ่ะเอ้ยเราโจมตีสองก็พอแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวให้เล็กซี่ได้โชว์นะครับแต่ว่าป้องกันหนึ่งก็พอเพื่อเรียกเรียก stack ของฝั่งนู้นนะครับมา ยันมันโอ้ไม่ยันว่ะใช้ฟาดห่างเบาๆนะครับโอเค พันสี่นะ <laughs> เยอะจัดๆเลยจริงๆป้องกันโอ้ส่วนยากนะเรามีแค่แปดร้อยเองส่วนยากจะจัดเอ้ยโจมตีหนึ่ง เอาแล้ว <laughs> บทสรุปจะมาแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับแล้วก็สาม อันแน่ป้องกันสองมีห้าสินะมาเลย <laughs> ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วเอามาก้าที่เรืองแสง โจมตีสี่เหลือหนึ่งอีก บ้าบอที่สุด อ่าโจมตีสี่เหลือหนึ่งใช่ไหมอ่าผมโจมตีเลยเราแข่งแกล้งอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคเราเหลือไว้เพื่อนสองนะครับแค่นั้นก็พอเล็กซี่ไม่ตายไม่ต้องหนี <laughs> เดี๋ยวฉันเคลียร์เอง นานชิบหายแล้วพันกับแปดสิบนะครับจูเนียนะครับมีสี่พันสองเลยอ่ะโอ้โหนี่ร้อยยี่สิบอ่ะวิวัฒนาการเกินขั้นไปแล้วตายนะครับเราเออโดนถีบกระเด็นไปเลยทีเดียวมาเล็กซี่ออกมาโหน่าเสียดายไม่ได้ใช้ไม้ตายนะครับแต่ว่าก็พอกันที <laughs> ยังไงฉันก็เป็นฝ่ายชนะอยู่แล้วไม่ตายไม่ไม่ตายแกก็ต้องตายนี่นะฮะงับก็ให้นี่นะ <laughs> วู้ป้านี่ไว้ใจได้เสมอโอเค อ่าให้มันได้อย่างนี้ซิต้องมีเด็กดื้อประจำเลยนะไดโนเสาร์ของเรานะครับโอเว่นนายต้องดูแลไดโนเสาร์เราให้ดีกว่านี้นะ <laughs> รู้สึกว่าขนองเหลือเกินตัวนู้นตัวนี้อยากลงสนามนะครับแต่เอ้ย ตายแล้วถ้าสมบูรณ์นะครับแต่ว่าแค่ สี่พันเจ็ดร้อย ไม่เยอะไม่เยอะ สี่พันเจ็ดร้อย damage พันฝ่าทั้งนั้น <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอ่าผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็โอ้ มันไม่ไม่จัดเต็มๆมันไม่ได้หรอวะอากาศเนี้ยแล้วก็เอ่อต้องมีนกสักตัวหนึ่ง แล้วก็ต้องมีพืชที่ ที่เก่งเลยนะต้องเก่งนะต้องมีเลือดด้วยผมดูอาการแล้วนะถ้าไม่มีเลือดนี่สงสัยสงสัยจะแย่นะ เอ่อ เอ้ยเราอ่า <laughs> ที่เอาตัวนี้ไปเพราะว่าพืชเราไม่แพ้ทางใครนะครับโอเคไปลุยกันดีฝ่านะครับ ยังไงการวางตัวที่ดีของเราก็อาจจะพาเรามีชัยไปฝ่าครึ่งนะครับเพราะมันต้องเปลี่ยนตัวเสียสแต็กนะครับดังนั้นเราจะ ไม่ป้องกันเลยป้องกันทำไม ไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้นชิบหายแล้วมีพันหนึ่งเลยนะมันเพิ่มมาเป็นพันหกเลยนะพันเจ็ดนะ <laughs> ประมาทเกินไปหรือเปล่าเราเฮ้ยแต่เราเดี๋ยวเราเล่นเด็กเร็วเดี๋ยวเราเล่นเด็กเร็วอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือหนึ่งอ้าวนั่นไง <laughs> เออเนี่ยมีสามมันไม่ป้องกันจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเด็กเร็วนะครับดักหลังมันเลยนะสงสัยเล่นเด็กเร็วไม่ได้แล้วว่ะมันไม่ทำอะไรเลยนะอาการนี้นะครับ ขอผมดูก่อนขอผมเลงก่อนนะครับเฮ้ยเราชนะได้ทำอย่างนี้นะครับ <laughs> นานมีหกจริงๆด้วยดีนะไม่ป้องกันนะครับพอป้องกันไปก็ไม่อยู่แล้วนะครับรู้นะครับเอ้ยรับรู้ได้ด้วยแรงพลังธรรมชาติ <laughs> เออจิตสังหารมันออกมาขนาดนั้นผมจะไม่รู้ได้ยังไง นะ อันตรายสุดๆเลยทีเดียวโจมตีหนึ่งแล้วก็โจมตีสองอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองเอ้ยอยู่นะเนี่ยอยู่นะเนี่ยถ้าเราป้องกันสามอยู่นะครับแต่ว่าป้องกันสามอยู่นะ เฮ้ยป้องกันสามดีกว่า นี่ไปถีบ <laughs> เออป้องกันสามนี่ว่ายังไงก็อยู่นะครับโอเคถีบก็ให้ตายไปหนึ่งนาน <laughs> เพิ่มขึ้นยังไงก็ไม่เพิ่มมากกว่าสามพันสามนะครับมาเลย <laughs> เคนโทรัสมา เอ้ยกัดไม่เข้านะครับหนีหนังเหนียวเคี้ยวยากผมบอกแล้วถึงแกจะเวเลเวลร้อยแต่ฉันก็ไม่กลัวแกอยู่แล้ว ฉันมีนักมงในตำนานถึงแม้ว่าแกจะมีโล่เกราะที่แข็งแค่ไหนก็เตรียมตัวตายซะเถอะอย่าอยู่เลยมงมันหัวแดงโอ้ไม่มงว่ากัดซะงั้นนะครับโอเคเฮ้ย โอ้จริงๆป้องกันแล้วส่วนก็ได้นะครับแต่ไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีเด็กไม่ดีเขาทำกันอย่างนี้ <laughs> เออมาเลยพระเจปโลซอรัสอ้าวเฮ้ยเราก็ชนะไอเดียอย่างเงี้ยทีเนี้ยได้มงสมใจ หูหัวแดงนี่เก็บหมดเลยอ่ะ ใครว่าไม่เก่งไม่จริงนะครับนี่นะไม่นะอานุภาพ legend ระดับสามเรียบร้อยโอ้โหเปล่งปลั่งเป็นประกายเลยทีเดียวโดยเฉพาะที่หัวล้นๆ <laughs> โอ้โหแสงออกหัวเลยทีเดียวนะครับโอ้โหแบงค์เขียวแสนทรหดขอซะหน่อยอะโอ้โหไม่ลุ้นเพราะรู้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะครับอ่าก็เติมซะหน่อยนะโอเค หกสิบห้านะครับเนี่ยแหละที่อยากได้คือ เจ ดับเบิลยู เนี่ยอ่าก็พยายามเปิดการ์ดกันไปเรื่อยๆนะก็จะได้ เจ ดับเบิลยู นะครับอ่าก็อย่าลืมนะกิจกรรมตรงนี้นะครับเฮ้ยมันเต็มแล้วนี่หว่า ตายแล้ว <laughs> อ่ะเต็มก็รับเลยนะครับอะซัมโอ้โหเติมเติมเน้นๆ ดี เอ็น เอ โอ้โห โลนเลยอะอ่ะ ขอไม่มากเลยคอมปี้พิฆาตกันแล้วกันนะอ่า Jurassic Jungle นะแพ็คนะครับผม เปิด <laughs> โอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจอ่ะโอ้ยบ้าบอที่สุดเลย แบงค์เขียวก็ไม่ได้วะ <laughs> เฮ้ยมันมีแบงค์เขียวมามีที่มีนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบต่อสามสิบป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่า ไม่เป็นไรดีเนพันห้าก็ได้ โอ้ยบานแฉงอีกแล้ว เฮ้ยแต่เอาไปโบได้นะ <laughs> เออเอาไปไฮบริดได้มันเก่งอยู่นะโอเค อีกร้อยสามสิบอ่ะอย่าลืมเข้ามารับกันนะครับอ่ากับอีเวนต์พิเศษอ่า Hello World นะครับที่ผมรับไปตะกี้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะเป็นหนึ่งคนที่รู้สึกและก็สัมผัสได้ถึงความเกลือเหมือนผมนะครับ <laughs> เออไม่รู้จะพูดอะไรดีก็เลยต้องพูดอย่างนี้นะอ่ะ ไปแล้วเนี่ยไปแล้วกินกันจริงๆดีป่ะ <laughs> ผมว่าเซ็งแล้วนะเพราะว่าได้เกลือโอ้โหวันนี้เกลือตั้งแต่เช้ามาแล้วเรียกว่าเติมกันเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะทุกคนรู้สึกเหมือนผมไหมถ้าคุณอยากรู้สึกเหมือนผมก็โหลดเกมนี้มาแล้วก็เนี่ยมาตีแพ็คเหมือนที่ผมตีนะแล้วคุณจะได้รู้สึกได้ว่าเกลือนั้นมันเค็มเช่นไรเกลือสมุทรเกลือทะเลเกลือสินเทา แม่งแดกทุกเกลือ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับเกลือสีขาวๆที่ทาเต็มตัวไปหมดนะครับเดี๋ยวผมจะไปตากแดดแล้ว <laughs> See you again ทุกคนแฟดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย